ซื้อรถออนไลน์ได้รถไม่ตรงปก กลัวไหม
กลัว
เป็นคุณคุณจะกล้าซื้อไหม
ไม่กล้า
เวลารีวิวอีกอย่างส่งรถอีกอย่าง แต่ไอ้เสียมต้องบอกก่อนว่าก็จะมีบางคันที่ไม่ตรงปกเหมือนกัน
อ้าว
อย่างเช่นคันนี้ใครซื้อไม่ตรงปกแน่นอนบอกกันก่อนจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง นะเป็น All New สองพันยี่สิบสอง ตอนเดียว นะตอนมาแบบนี้นะ เห็นไหม เออทะเบียนอาจจะเปลี่ยนเป็นสระแก้ว นะเพราะว่าทะเบียนย้ายเข้าจะต้องเป็นสระแก้ว
ครับ
อันนี้ก็ไม่ตรงปกแล้วหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
นะแม็กหน้าใส่สิบแปดเรียบร้อยนี่ล้อหลัง อันนี้ก็ไม่ตรงปกแล้วสอง นะตอนแบบนี้มันเป็นเพลาเดิมอยู่
ครับ
ตอนส่งให้ลูกค้า ใส่เพลาลอยให้
ไม่ต้องปก
อันนี้ก็ไม่ตรงปกอีกแล้ว
นั่นไง
นะตอนมาตอนดูรีวิวตอนซื้อมาไม่มีคอก
ไม่มีคอก
อยากได้สแตนเลสอยากได้คอกเก้าชั้นครึ่งอยากได้ตู้ทึบเมตรแปดสิบสองเมตรสองเมตรสิบอันนี้ก็ไม่ตรงปกแล้ว
ยังไง
ก็ตอนมามาล้นๆ
ครับ
ตอนออกใส่ทั้งเพลาทั้งแม็กทั้งยางทั้งคอกให้
อ่า
แหนบก็เสริมให้
อ่า
กลัวไหมแบบนี้
กลัวสิครับ
เออกลัวอะไร
กลัวมันจะแพงอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องเสียตังค์
ไม่เสียตังค์
อยู่นี่ใส่ให้ฟรี
โอเค
เออถ้าไม่ต้องปกแบบนี้เอาไหม
เอา
ตอนดูแบบล้นๆตอนออกแต่งเต็มนะพร้อมวิ่งงาน
อือหือ
ไม่ต้องปกแบบนี้ชอบไหม
ชอบครับ
เออ ชอบบทขอแค่อย่าเสียเงินก็พอ
เนียนครับ
เออถ้าเสียเงินไม่เอาไม่ชอบทั้งนั้น
ไม่เอาไม่ชอบแล้ว
เออแต่ถ้าใส่แม็กใส่ยางใส่คอกใส่แหนบใส่โช้ค
อ่า
ใส่โช้คไขว้
ครับ
ใส่แหนบสิบล้อแต่งฮาเต็มใส่เพลาลอยเบิกใหม่แบบนี้
ครับ อ่า
ชอบไม่ต้องปกแต่ว่าชอบเอา
ชอบชอบ
<laughs> นะนี่มันจะแต่งเหมือนนี้นี่หมุนเห็นไหมเห็นรถคอกปะ
อ่า
ซับลาบอันยางก็เบิ่งใกล้ๆ
ครับผม
ตอนมากับมาโล้นๆแบบนี้ละ นะพอจะไปส่งลูกค้าก็จัดให้เต็มเห็นมั้ยเนี่ย นี่ใส่คอก นะล็อกข้างหลังให้พร้อม
ครับ
หรือจะเอาตู้ทึบก็แจ้งมาจัดให้ได้หมด แบบเสีย ซื้อรถออนไลน์ไม่ได้บ่ตรงปกกล้าซื้อบ่
กล้าซื้ออยูสั้น
เออกล้าซื้อบ่
ซื้อครับ
เอออย่ามาด่าทีหลังนะว่ารถบ่ตรงปก เออเวลารีวิวขึ้นล้นๆนึงไอ้เสียม ปัดมาส่งมันคือเต็มก็ดอกกระเดียแท้มันอีหยังเป็นอีหยัง
อืม
อ่า ไม่เจ็ดหมื่นโล เครื่องสามพันแอร์เย็นเจี๊ยบวัดบูตตัวหนึ่งทอแซดบ่
คักเถอะเนาะ
เหยียบติดตีนดีแท้
คักเถอะเนาะอ้ายเนาะ
แห้งได้ใจดีแท้ นะค่างวดเดือนละแปดพันครับล้อยางไล่ไฟ ยางกับยางไม่ซ้ำ ยางเก่าเอามาใส่ให้เพราะว่ามันขี่ไล่
อืม
เครื่องสามพันล่องแก้มเดิมฝากระโปรงเดิมบ่มีถอด นะ คันหน้าเดิม เครื่องโคตรนิ่ง เอา จบศูนย์บาทซื้อรถออนไลน์ไม่ต้องปกกลัวไหม
กลัวครับ
ตอนดูแบบล้นตอนออกใส่แม็กยางเพลาลอยคอกเสริมแหนบโช้คบรรทุกแจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้พร้อมกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
อ่าจัดไปใครสนใจติดต่อเข้ามาฟรีดาวผ่อน แปดพัน ตลอดสัญญา นะตั้งจังหวัดออกได้เหนืออีสานกลางใต้เฮ็ดสัญญาหอดหน้าบ้านส่งรถฟรีหอดหน้าบ้านไอเสมรถซิ่งจัดให้ นะเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว